ลิเดีย ศรัณย์รัชต์โชว์ภาพนี้ก่อนประกาศข่าวดี เรียกได้ว่าหลายคนคงทราบกันดีว่าลิเดีย ศรัณย์รัชต์กับแมทธิวดีนนักร้องนักแสดงลูกครึ่งไทยออสเตรเลีย นั่นได้มีแก้วตาดวงใจร่วมกันแล้วถึงสามคน นั่นก็คือน้องดีแลนน้องเดมี่และน้องดีออน ซึ่งตอนนี้น้องเดมี่ขึ้นแท่นเป็นพี่สาว หลังแม่ลิเดียคลอดลูกชายคนที่สามน้องดีออน และทางด้านลิเดียก็มักจะออกมาโพสต์โมเมนต์น่ารักน่ารักพี่น้องสามคนอยู่บ่อยๆ จนทำเอาหลายๆคนอดลุ้นไม่ได้ว่าจะมีคนที่สี่หรือไม่ ล่าสุดทางด้านลิเดียประกาศข่าวดีต้อนรับสมาชิกใหม่ของบ้าน เบบีมาอีกแล้ว โดยลิเดียได้เผยคลิป พร้อมได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า เบบีมาอีกคนแล้ว We are having another baby ก่อนเฉลยว่า สมาชิกคนใหม่ของบ้านก็คือลูกของน้องชาย ลิเดียนั่นเองจ้า ทางเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับตระกูลด้วยนะคะ ที่ได้สมาชิกใหม่อีกแล้ว